ประเด็นถัดมานะคะ เกี่ยวกับค่าวัดการกระจายของข้อมูลนะคะสำหรับเรื่องค่าวัดการกระจายของข้อมูลนะคะ จะแบ่งออกเป็นการดูการกระจายนะคะ ไม่ถ้าเป็นกรณีข้อมูลชุดเดียวนะคะ ข้อมูลชุดเดียวในที่นี้นักเรียนอาจจะเริ่มตั้งแต่เรื่องพิสัยนะคะ คือการหาผลต่างระหว่างค่าสูงสุดกับค่าต่ำสุดนั่นเองนะคะ หรือพิสัยระหว่างควอไทล์ ไอ คิว อาร์ คือผลต่างระหว่างควอไทล์ที่สามและควอไทล์ที่หนึ่งนะคะ ประเด็นที่สามที่หลายคนนะคะ อาจจะไม่รอบคอบบ้างหรือผิดพลาดบ้าง นั่นก็คือเกี่ยวกับการหาส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของข้อมูลนะคะ ซึ่งประเด็นเนี้ยนักเรียนจะต้องสังเกตให้ดีว่าโจทย์ที่กำหนดอะค่ะ ข้อมูลดังกล่าวเป็นข้อมูลตัวอย่างหรือข้อมูลประชากรนะคะ เพราะว่าการคำนวณมีการแตกต่างกันเล็กน้อยนะคะ สุดท้ายคือความแปรปรวนนะคะ แต่หากนักเรียนมีข้อมูลมากกว่าหนึ่งชุดนะคะ เช่นมีข้อมูลอยู่ทั้งหมดสองชุด แล้วเราต้องการเปรียบเทียบว่าข้อมูลชุดที่หนึ่งหรือชุดที่สองเนี่ยมีการกระจายมากหรือน้อยนะคะ ดังนั้นในประเด็นนี้ถ้ามีการเปรียบเทียบข้อมูลเนี่ยเราจะหาการกระจายดังกล่าวนะคะ โดยที่คำนวณหาจากสัมประสิทธิ์การแปรผันนั่นเองนะคะ เริ่มมาดูตัวอย่างแรกนะคะ ในข้อนี้จะให้คำนวณหาส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของข้อมูลนะคะ ซึ่งครูขอเปลี่ยนโจทย์จากตัวอย่างนะคะ เป็นข้อมูลประชากรนะคะ ในที่นี้การที่เราจะหาส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานได้ ประเด็นแรกสุดนักเรียนต้องดูก่อนว่า เอ๊ะ ข้อมูลที่กำหนดให้เนี่ยมีข้อมูลอะไรบ้างนะคะ ซึ่งข้อมูลในข้อนี้แสดงอยู่ในรูปแผนภาพลำต้นและใบนะคะ คือมี สิบเอ็ด สิบสาม สิบห้า สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบสี่ แล้วก็ ยี่สิบสี่ ดังนั้นมีจำนวนข้อมูลทั้งหมดอยู่ เก้า จำนวนนะคะ แล้วเป็นข้อมูลประชากรนะคะ ดังนั้น n เท่ากับ เก้า นะคะ ในเบื้องต้นหากมีข้อมูลแสดงค่า แต่ว่ายังไม่ได้คำนวณค่าเฉลี่ย นักเรียนต้องพิจารณาก่อนว่าค่าเฉลี่ยของข้อมูลดังกล่าวเท่ากับเท่าไหร่นะคะ ซึ่งการหาค่าเฉลี่ยแล้วเป็นข้อมูลประชากรเราจะใช้พารามิเตอร์เป็นตัวมิวนะคะ การหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตคือการที่เรานำข้อมูลทั้งหมดมารวมกันหรือมาบวกกัน นั่นก็คือ sum x หรือ sigma x หารด้วย n นะคะ ซึ่งปรากฏว่าทั้งเก้าจำนวนนี้บวกกันออกมาได้เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบหก นะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบหก ซึ่ง หนึ่งร้อยยี่สิบหก หารด้วย n คือจำนวนข้อมูลได้ออกมาเท่ากับ สิบแปด นะคะ ได้ สิบแปด นะคะ จะพบว่าข้อนี้ค่าเฉลี่ยได้ สิบแปด นะคะ ค่าเฉลี่ยได้ สิบแปด นะคะ ดังนั้นจากสูตรของการคำนวณส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะคะ ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน นักเรียนจะเห็นว่าเราจะนำค่าเฉลี่ยหรือมิวไปลบกับค่า x ทีละค่า ผลต่างที่ได้ค่อยนำมายกกำลังสองต่อนะคะอ่ะ เริ่มที่จำนวนแรกค่ะ เริ่มที่จำนวนแรกนะคะ ปรากฏว่าจำนวนแรกคือ สิบเอ็ด ค่าเฉลี่ยคือ สิบแปด สิบเอ็ด ลบด้วย สิบแปด ดังนั้นเราได้ลบเจ็ด ลบเจ็ด ยกกำลังสองได้ สี่สิบเก้า นะคะ ถัดมาค่ะ ถ้า x เป็น สิบสาม สิบสาม ลบ สิบแปด จะได้ลบห้า ลบห้า ยกกำลังสองต่อได้ ยี่สิบห้า ถัดมาค่ะ ถ้า x เป็น สิบห้า สิบห้า ลบด้วย สิบแปด ได้ลบสาม ลบสาม กำลังสองได้ เก้า นะคะ ในขณะที่ถ้า x เป็น สิบเก้า ลบด้วย สิบแปด แล้วยกกำลังสอง ถ้า x เป็น ยี่สิบ ลบ สิบแปด ดังนั้นได้ สอง อย่าลืมยกกำลังสองค่ะ ทำให้ครบทุกจำนวนนะคะ พอเราได้ผลต่างแล้วยกกำลังสองเรียบร้อย กำลังสองทั้งหมดที่ได้นะคะ ซิกมาหรือ summation ในที่นี้คือหมายความว่านำกำลังสองทั้งหมดมารวมกันค่ะ นักเรียนคำนวณให้ดีนะคะ จากนั้นพอนักเรียนบวกครบเรียบร้อยนะคะ บวกครบเรียบร้อย เรามาดูว่าผลบวกได้ออกมาเท่ากับเท่าไหร่เอ่ยนะคะ ดังนั้นบวกออกมาได้หนึ่งร้อย อ่า หนึ่งร้อยเท่าไหร่คะ หนึ่งร้อยหกสิบนะคะ หนึ่งร้อยหกสิบนะคะ หนึ่งร้อยหกสิบ ยังไม่ได้เป็นคำตอบนะคะ เป็นเพียง summation ผลรวมของกำลังสองนะคะ จากการคำนวณหากเราต้องการหาส่วนเบี่ยงเบนมาตรส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของข้อมูลประชากรนะคะ คือการหารากที่สองของผลรวมดังกล่าว ซึ่งเท่ากับ หนึ่งร้อยหกสิบ ค่ะ แต่เมื่อไหร่ก็ตามเป็นข้อมูลประชากรเราจะหารด้วย n ดังนั้นหารด้วยเลขเจ็ด แต่หากข้อนี้เนี่ยครูเปลี่ยนโจทย์เป็นข้อมูลตัวอย่าง n ในที่นี้จะเปลี่ยนเป็น n ลบด้วยหนึ่งนะคะ จุดแรกที่ควรระวังนะคะ ดังนั้นหารให้เรียบร้อยค่ะ ว่าได้เท่ากับเท่าไหร่นะคะ หรือหากถอดรากที่สองได้ นักเรียนจะได้คำตอบที่ไม่ติดรากนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ ในการคำนวณหาส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของข้อมูลประชากรนะคะ สเต็ปแรกค่ะ คำนวณหามิวหรือค่าเฉลี่ยก่อนนะคะ หลังจากนั้นนำค่าเฉลี่ยไปลบกับค่า x แล้วอย่าลืมยกกำลังสองค่ะ เราหากำลังสองของผลต่างดังกล่าวเนี่ยให้ครบทุก x จากนั้นจึง summation หรือหาผลบวกผลรวมให้เรียบร้อยนะคะ ถ้าโจทย์กำหนดว่าเป็นประชากรหารด้วย n แต่เมื่อไหร่ก็ตามถ้าโจทย์เป็นตัวอย่างเราจะหารด้วย n ลบด้วยหนึ่ง อย่าลืมติดรากที่สองด้วยนะคะ อย่าลืมถอดรากที่สองด้วย แต่หากข้อนี้เช่นเดียวกัน โจทย์ระบุเป็นความแปรปรวน นักเรียนก็จะคำนวณง่ายขึ้นนะคะ หากเป็นความแปรปรวน ความแปรปรวนคือกำลังสองของส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะคะ นั่นก็คือข้อนี้ไม่ต้องถอดรากที่สอง